สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บเดี๋ยวจะมาพูดถึงหัวข้อที่ลดน้ำหนักยังไงไม่ให้โทรมนะคะ เพราะว่าเป็นหัวข้อที่แบบหลายคนถามจิ๊บมาเยอะมากๆจริง ๆนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าก่อนที่จะมาออกผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างเนี่ยจิ๊บได้มีการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการแบบลดน้ำหนักยังไงไม่ให้โทรมมาเยอะพอสมควรนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ซีเรียสมากกับเรื่องโทรมนะคะ ก็ทำให้ออกมาเป็น product 2ตัวนะคะ ซึ่งจริงๆตัวนี้เขาจะช่วยลดความอยากอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของทำให้เราเนี่ยกินน้อยลง กินจุกจิกน้อยลง แล้วก็ทำให้ลดน้ำหนักลงได้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องผิวด้วย เพราะสารสกัดของเขาก็ช่วยเรื่องผิวด้วย แต่วันนี้นางเอกของคลิปนี้ก็คือตัวนี้ค่ะ plant protein ทำไมถึงต้องเป็นนางเอก เพราะว่าการลดน้ำหนักนะคะ ให้มีคุณภาพเนี่ย เราจะต้องทานโปรตีนที่อยู่ในปริมาณที่มันเพียงพอกับร่างกายด้วย นั่นหรือว่าหลาย ๆ คนได้ยินคุ้นหูก็คือโปรตีนต้องถึงด้วยนะคะ โปรตีนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการซ่อมแซมโครงสร้างผิวหนัง แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนรวมถึงซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะคะ แต่เราจะทานโปรตีนยังไงให้มันเพียงพอกับร่างกายก็คือเอาง่ายๆว่าน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับโปรตีน 1 กรัมนะคะ โปรตีนเนี่ยสมมติหนัก 50 ก็คือทานโปรตีนวันละ 50 กรัม แต่ว่าตัวนี้นะคะ1ซองของเขาเนี่ยให้โปรตีน 20 กรัม ให้โปรตีน 20 กรัม ให้พลังงานแค่ 150 แคลเหมาะมากๆที่จะเอาไปทานตอนเย็น แต่ระหว่างวันเนี่ยเราอาจจะทานก๋วยเตี๋ยวหมูหรืออะไรทุกอย่างก็คือมีโปรตีนนะคะ เราก็ทานเนื้อสัตว์เข้าไปอยู่แล้ว total แล้ววันหนึ่งก็ให้เท่ากับน้ำหนักตัวนะคะสำหรับปริมาณโปรตีน โปรตีนเนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปเนี่ยมันส่งผลยังไงในการลดน้ำหนักนะคะ ก็คือตัวแคลรีฟเนี่ยเขาทำให้เรากินข้าวได้น้อยลงทำให้กินจุกจิกได้น้อยลง น้ำหนักลดลง แต่ตัวโปรตีนพอเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยกรดอะมิโน โปรตีนเป็นกรดอะมิโนสำคัญในการซ่อมแซมเขาจะทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยเต่งตึงกระชับนะคะ รวมถึงโปรตีนเป็นกรดอะมิโนที่สามารถกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวให้ฟูได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆในการกินโปรตีน ถ้าเกิดคุณทานโปรตีนให้เพียงพอกับร่างกายต้องการในแต่ละวันนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องไปหาคอลลาเจนในรูปแบบชงมากินเลย เพราะโปรตีนเนี่ยแหละเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิว จิ๊บจะบอกก่อนนะคะว่าคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้ทำให้เราผิวขาวนะคะ แต่คอลลาเจนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนอย่างหนึ่งที่ทำให้ผิวหนังเราเต่งตึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณทานหมูทานไก่ทาน plant protein อยู่แล้วคอลลาเจนไม่ได้จำเป็น เพราะเพียงพอแล้วในการซ่อมแซมผิวหนังนะคะ อย่างตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าบางคนเนี่ยมีคำถามว่าแบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตอนเย็นทานอาหารไม่ได้เลยระบบย่อยไม่ดีแล้ว เพราะว่าอายุเยอะเนี่ยสามารถทานตัวนี้ได้ไหมทานได้แล้วก็คือผู้ใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่รู้ว่าบ้านอื่นเป็นหรือเปล่าแต่บ้านจิ๊บอย่างคุณแม่แล้วก็คุณยายเนี่ยจะทานแบบโปรตีนตอนเย็นๆไม่ค่อยได้ทานพวกเนื้อสัตว์ไม่ค่อยได้ค่ะเขาย่อยไม่ดีจิ๊บให้เขาทานตัวนี้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรายิ่งอายุเยอะๆเนี่ยแล้วเราไม่ทานโปรตีนเลยเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อมันค่อยๆแบบถูกทำลายไปอ่อนแรงไปเรื่อยๆนะคะเพราะค่ะนี่จึงเป็นเหตุผลที่บอกว่า ลดน้ำหนักยังไงไม่ให้โทรมก็คือการทานอาหารให้ครบนะคะ และการทานตัวเนี้ยจิ๊บทานตัวเนี้ยแทนมื้อเย็น จิ๊บจะทานอาหารเย็นประมาณ4โมงไม่เกิน5โมงเย็นนะคะ ก็จะชงตัวเนี้ย1ซองนะคะ กับน้ำแล้วก็ทานเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องขาดสารอาหาร เพราะว่าตัวนี้เขามากับวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือสามารถทานได้สูงสุดเนี่ยจิ๊บแนะนำว่า2ซองต่อวันได้2ซองก็จะได้โปรตีนทั้งหมด40กรัม ถ้าหนัก46อ่ะคือแบบกินอันเนี้ย2ซองต่อวัน แล้วก็แบบไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูอีกชามนึงก็คือแบบครบแล้วโปรตีนในแต่ละวันก็คือซ่อมแซมได้แล้วผิวหนังก็ไม่เหี่ยวย่นแล้ว กระชับแล้วกล้ามเนื้อก็ถูกซ่อมแซมอยู่เสมอแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกเลยว่าโปรตีนสำคัญจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบผมร่วงเล็บหักง่าย หรือว่าแบบเหมือนผิวหนังมันไม่กระชับหน้ามีริ้วรอยเยอะๆลองทานโปรตีนให้แบบ เพียงพอกับร่างกายต้องการรับรองว่าปัญหาพวกนี้จะหมดไปไม่ต้องไปแบบว่าทานคอลลาเจนอะไรเลยค่ะ ถ้าต้องการซ่อมแซมตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่านี่คือเคล็ดลับเลยทานอาหารให้ครบ5หมู่ทานโปรตีนให้ถึงนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รับรองว่าการลดน้ำหนักไม่โทรมแน่นอนค่ะ